ช่วง Play Off ในสัปดาห์นี้ครับผมอยู่ที่สนามเลควูดคันทรีคลับนะครับวันนี้นะครับเรามาฝึกนะครับดูว่าโปรเขาเล่นยังไงกันนะครับในหลุมพาร์สี่หลุมนี้นะครับซึ่งวันนี้นะครับเราแนะนำให้รู้จักกับโปรเบนซ์ครับสวัสดีครับโปรเบนซ์ครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
โปรเบนซ์แนะนำตัวกับท่านผู้ชมนิดนึง
ค่ะโปรเบนค่ะ โชติกาสุภพิญโยค่ะ
ตอนนี้เนี่ยทราบว่าเป็นโปรทัวร์ด้วย
ใช่ค่ะใช่
ไทยแอล พี จี เอ เล่นในทัวร์ไทยอย่างเดียวใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ตอนนี้อยู่ในทัวร์ไทย
ครับแล้วตอนนี้ไม่ทราบว่าได้ turn pro มานานหรือยังครับ
เพิ่ง turn ไม่กี่เดือนเนี่ยค่ะปีนี้
อ่าแต่ผมเห็นวงสวิงคร่าวๆแล้วตอนซ้อมนี่จะบอกเลยครับท่านผู้ชมเนียนมากแล้วมีพลังด้วยนะครับซึ่งในวันนี้ครับเราก็สามารถติดตามโปรเบนซ์ได้จากช่องทาง ไอ จี ใช่ไหม
ค่ะไอ จีค่ะ
ไอ จีตอนนี้ ไอ จี อะไรบ้างครับตอนนี้
อ่า ไอ จี เป็นโชติกา
โชติกาครับสำหรับท่านผู้ชมบอกเลยว่านักกอล์ฟคนนี้แน่นอนครับเร็วๆนี้บอกเลยต้องดังเปรี้ยงป้างแน่นอนเพราะว่าผมบอกเลยว่าต้องเป็นหนึ่งในสิบของนักกอล์ฟไทย แอล พี จี เอ ที่สวยที่สุดเลยนะครับในประเทศไทยนะครับซึ่งในวันนี้ครับต้องขอบคุณโปรเบนซ์มากนะครับที่ให้เกียรติกับทางรายการนะครับในการที่จะมาบอกว่าเทคนิคในการเล่นเล่นอย่างไรนะครับซึ่งวันนี้ครับเรายืนอยู่ที่หลุมฝั่ง
ค่ะ
rough หนึ่งนะครับ
ค่ะ
ครับโปรเบนซ์อย่างหลุมนี้นะครับก็จะเป็นพาร์สี่นะครับซึ่งระยะอยู่ที่สามร้อยห้าสิบสองหลา dogleg ขวา ถามโปรเบนซ์อย่างแรกเลยในการที่มาถึงดู scorecard ดู layout เนี่ย โปรเบนซ์คิดยังไงก่อนเลยครับในการเล่นช็อตนี้
ก็คือก่อนอื่นเลยเราก็ต้องดูคัดระยะจาก dogleg อะค่ะว่าถ้าสมมุติว่าเราสามารถตัด dogleg ได้
อืม
เราก็อาจจะตีเบียดขวานิดนึงเพื่อที่จะเข้าไปตรง
ก็ข้ามต้นไม้ไปเลย
ใช่ค่ะแต่ถ้าคนที่ตีสั้นหน่อยก็อาจจะต้องตีตรงๆตามแฟร์เวย์
ครับ แล้ว ผมถามอีกอย่างอยากรู้เลยว่าเวลาโปรจะตีเนี่ยเลือกไหมจะต้องตี fade หรือตี draw หรือว่าก็ตีไปตรงๆนั่นแหละ
มันแล้วแต่แล้วแต่ช็อตอะค่ะถ้าช็อตบังคับเราก็อาจจะต้อง
ครับ
shape shot แต่ถ้าไม่ไม่จำเป็นหนูก็จะตีตาม
อืม
flight ปกติที่ตีค่ะ
ถ้าไฟปกติคือพูดโลกค่อนข้างจะตรงๆนั่นแหละออกตรงๆไปอย่างหลุมนี้ก็น่าจะดูแล้วน่าจะมีการตัด
ใช่ค่ะ
dogleg คือตัดทางต้นไม้นี่ไปนิดนึง
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ แค่ตีข้ามต้นไม้ตรงนี้ค่ะ
ครับโอเคแล้วไป lay up ก็ดูระยะเอาอีกทีหนึ่ง
ใช่ค่ะเพราะว่าหลุมนี้ไม่ยาวมาก
นะครับโอเค ครับโอเคท่านผู้ชมครับถ้างั้นพร้อมแล้วเดี๋ยวไปชมวงสวิงสวยๆของโปรเบนซ์กันนะครับเชิญเลยครับ โอ้โหน้องเบนซ์เป็นไงตีมาช็อตแรกเนี่ยสวยงามมากๆนะครับเรียกได้ว่าอยู่กลางแฟร์เวย์เลยนะครับนี่อยากถามว่า
ค่ะ
หลังจากช็อตแรกเนี่ยคือ feel ของการตีตัดมานิดนึงเองนะตัด dogleg มานิดหน่อย
ค่ะ
แล้วก็มาอยู่กลางแฟร์เวย์อย่างนี้ครับท่านผู้ชม และช็อตต่อไปนะครับอยากถามว่า เมื่อเราส่องกล้องแล้วเมื่อกี้เหลือระยะเท่าไหร่เอ่ยจากตรงนี้
อ่าร้อยยี่สิบค่ะร้อยยี่สิบหลาค่ะ
ร้อยยี่สิบหลาแล้วขั้นต้นนี่คิดยังไงครับสมมุติว่าเนี่ยมีกรีนบังเอิญหลุมนี้มันจะมีทรายอยู่ทางขวาของกรีนครับท่านผู้ชม
ใช่ค่ะ
นี้อยากถามน้องเบนว่าคิดอะไรคิดตี กลางกรีน หรือยิงธงเลยหรือยังไงครับ เพราะมันต้องตีข้ามทรายด้วยนิดหนึ่งเนาะ
ก็อาจจะเล็งซ้ายธงนิดนึงค่ะ
เบียดซ้ายนิดนึง
ใช่ค่ะ เบียดซ้ายนิดนึงเพื่อที่จะไม่ให้ผ่านซ้ายค่ะ
เรียกได้ว่าตัด
ก็คือไม่เสี่ยง
ความเสี่ยงออกไปตัดอุปสรรคออกไปก่อน
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วด้วยลูกนี้ครับน้องเบนซ์ตีมานะครับท่านผู้ชมจะอยู่บนลายที่เรียกว่าหน้าสูงหลังต่ำนิดนึงนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างนี้น้องเบนซ์ต้องเผื่ออะไรยังไงบ้างครับ
ก็อาจจะต้องเผื่อเหล็กขึ้นค่ะ แล้วก็จับโชกลง แล้วก็ยืนตาม
อืม
slope ค่ะ เพื่อที่ให้เข้าลูกดีที่สุด แล้วลูกก็อาจจะอ่าเข้าซ้ายได้นิดหนึ่งค่ะอาจจะต้องเล็งเผื่อหน่อย
นั่นคือหมายความว่าเราเล็งไปตามที่เดิมที่บอกว่าเบียดซ้ายนิดนึงของธงอยู่แล้ว
ค่ะ ใช่ค่ะ คือถ้าลูกออกอ่าผิดก็คือผิดซ้ายก็ยังได้พัตต์อยู่บนกรีนค่ะ
อืม
แต่เราจะไม่ผิดขวา
อ่าอ่าโอเค
เพราะว่าขวาเป็นทรายประมาณนี้ค่ะ
เพราะฉะนั้นเทคนิคง่ายๆของโปรเบนก็คือจับโชคนะครับ
ค่ะ
เล็งเบียดซ้ายนิดนึงเพราะว่ามีซ้ายทางขวานะครับแล้วก็
ใช่ค่ะ
อันนี้ต้องสวิงต้องเผื่อเหล็กไปเบอร์หนึ่งด้วยใช่ไหมฮะ
ก็อาจจะเผื่อเหล็กแล้วก็ตีหย่อนหน่อยอะค่ะ
อืม
ตีแทงเอาอะไรประมาณนี้ค่ะ
ตีแทงแทงอ่า
เพื่อเอา contact ลูกที่ดีค่ะ
ไม่ได้ full swing เพราะฉะนั้นตีสบายๆแต่ว่าเพิ่มเหล็กแล้วก็จับโช้คลงเพื่อให้การไปของระยะทางไม่ผิดพลาดเยอะมาก
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
โอเคครับถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเชิญเลยครับ
โอเคค่ะ
โอ้โปรเบนครับช็อตสองเมื่อกี้เราตีมาเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นตอนนี้มันมาอยู่หน้าขอบกรีนเนาะ
ค่ะ
อันนี้จะถามว่ารู้สึกยังไงขั้นต้นเลยรู้สึกว่าพอตีมาไม่ on เนี่ยเหลืออยู่หนึ่งร้อยยี่สิบเนี่ยรู้สึกยังไงบ้าง
ก็ไม่เป็นไรค่ะ เพราะว่าอันนี้มันผิดพลาดจากการที่เราตีโดนลูกไม่ดี
อืม
ค่ะ แต่ว่ามันก็จะแบบอ่าอย่างน้อยเราไม่ได้ผิดตกซ้ายไปเล่นยากๆ เราก็จะอยู่แค่ขอบฟินมาชิปง่ายๆ
อ๋อจริง
อย่างนี้เราก็สามารถ save par ได้ไม่ยาก
น่าจะ up and down ได้ไม่ยากนักแล้วก็ในเรื่องของระยะต้องบอกว่าเมื่อกี้ถึงจะหนึ่งร้อยยี่สิบก็จริงแต่ลายเนินมันตั้งหน้ามันตั้งเยอะมากนะฮะเรียกได้ว่ายากนิดนึงแต่ว่า
ใช่ค่ะ ถูกต้อง ลายมันไม่ดีเลยค่ะใช่ ใช่ค่ะ
anyway นี่คือความรู้สึกของการตีกอล์ฟจริงๆครับถ้าเกิดเราผิดพลาดโดยที่ไม่ได้ผิดพลาดจากการปรับตีแหกไปตกทรายอะไรอย่างเงี้ยถือว่ารับได้นะครับอย่างโปรเบนบอกเพราะนั้นโดยเฉพาะหลุมแรกด้วย
ใช่ค่ะ ค่ะ
วงสวิงบางทียังไม่เข้าที่อย่าเพิ่งไปโมโหเกินฝีมือตัวเอง
ใช่ค่ะ ใช่
<laughs> ใช่ไหมครับอ่ะแล้วนี้
ก็แก้ไขไป
อ๋อใช่ทีนี้ขั้นต่อไปครับอยากทราบว่าตรงนี้ระยะที่ดูเนี่ยน่าประมาณสักยี่สิบหลาได้ไหม
ได้ค่ะ ประมาณเกือบเกือบยี่สิบหลา
อ่า เมื่อกี้เห็นหยิบเวชมาสามอันตอนนี้เราเลือกใช้อะไรครับ
ห้าสิบหกค่ะ
ห้าสิบหกเพราะ
ค่ะ เพราะว่าอ่าอยากจะเล่นให้เป็นอ่าลูกไหลเข้าอะค่ะ วิ่งเข้านิดนึงซึมซึมเข้าไป
ซึมซึมเข้าไป อ๋อโอเคคือไม่ต้องการให้ลูกรันเข้าไปให้ลูกตกตกแล้วก็หยุดนิดนึงซึมซึมเข้าไปนิดนึง
ประมาณนั้นใช่ ค่ะ ใช่ค่ะ ไม่ถึงกับอยากแบบโอ้เอาหกสิบมาเล่นให้ให้ลูก
หยุดเช็ค
ใช่ค่ะ
อืมให้มันมีความซึมนิดนึง
ก็ยังอันนี้ก็คือยังพอมีเนื้อที่เล่นอยู่ก็เล่นห้าสิบหกประมาณนี้ค่ะ
อืม สามารถตีลอยไปโด่งได้ระดับหนึ่ง
ใช่ค่ะ
อ่ะโอเคงั้นเดี๋ยวเชิญน้องเบนเลยครับ
ได้ค่ะ
โอ้ยอดเยี่ยมครับสวยงามเยี่ยมมากเลยอันนี้ถือว่าระยะเข้ามานี่แบบเรียกว่าจะ tap in อยู่แล้ว
ใช่ค่ะ
นะครับ
ไปเซฟผา
ทีนี้โอ้โหระยะแค่นี้เนี่ยจะกระถามว่าพัตต์ยังไงก็ไม่รู้จะถามว่าพัตต์ยังไงนะเพราะว่ามันใกล้มากเลย
<chuckles> ค่ะ
ปกติเป็นระยะที่ซ้อมพัตต์อยู่บ่อยๆอยู่แล้วใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ ประมาณนี้ค่ะ
เอาถามคร่าวๆเลยอยากรู้ปกติเวลา ซ้อมเองเนี่ย ลูกพัตรอบๆหลุมระยะประมาณสามฟุตเนี่ย ได้ซ้อมแบบไหนบ้างครับ
ก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเอาทีปักอะค่ะสามฟุตรอบหลุมแล้วก็ซ้อมวนไปอย่างเงี้ยค่ะทุกลายลาย
ก็คืออาจจะสี่มุมหรือจะแปดมุมแล้วแต่เรา
ใช่ค่ะลาย ถูกต้อง ลายตรงลายซ้ายลายขวาประมาณเนี้ยค่ะลายเยอะลายน้อยแล้วก็ซ้อมเรื่อยๆประมาณนี้
อืม ครับระยะนี้เป็นระยะที่ ใกล้นะครับแต่เป็นระยะที่บีบหัวใจมากนะ
หวาดเสียวใช่ค่ะ
เรียกได้ว่าถ้าท่านผู้ชมที่ไม่ซ้อมหรือซ้อมไม่ถึงเนี่ย
อาจจะหลุดได้
มันจะรู้สึกเป็นลูกที่ยากไปเลยแต่อย่างระดับโปรพวกนี้เขาจะซ้อมกันแบบเยอะบางทีซ้อมเป็นวันเลยอยู่บนกรีนพัตอย่างเดียวเนี่ย สามฟุตห้าฟุตแปดฟุตสิบฟุตอยู่ที่เราซ้อมถูกไหมครับ
ใช่ค่ะ
โอเคครับงั้นเดี๋ยวเชิญเลยครับช็อตต่อไป
ได้ค่ะ
เยี่ยมครับ สวยงาม อ่าน้องเบนครับเรามาถึงนะครับหลุมสองพาห้าในคอร์สร็อกกันแล้วนะครับ
ค่ะ
หลุมนี้เนี่ยจากที่ดู layout เนี่ยจะมี dogleg ขวาบางๆนะครับแล้วก็จะมีทรายดักอยู่ทางซ้ายมือนิดนึงนี่จะถามก่อนด้วยระยะที่เป็น สี่ร้อยยี่สิบสาม เนี่ยสำหรับผู้หญิงเนี่ยมีความรู้สึกยังไงครับ
ก็เป็นพาห้าสั้นค่ะที่สามารถตีสอง
อืม
on ได้แต่อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับว่าลูกไดด้วยค่ะว่า
ครับ ช็อตแรกเสิร์ฟดีไหม
ใช่ ใช่ค่ะ
ถ้าอันเนี้ยวิธีการที่ดูคร่าวๆเนี่ยครับดูแล้วมันจะมีต้นปาล์มอยู่ทางขวามือนิดนึงของแฟร์เวย์เนี่ยคิดว่าจะสามารถจะตีตัดหรือจะต้องตีเบียดหรือยังไงมันมีลมมาด้วยเนาะ
คิดว่าหนูคิดว่าหนูตีตัดได้ค่ะตีตัดได้แต่ว่ามันมีทวนลมนิดนึงก็อาจจะเสี่ยงหน่อยก็ถือว่าเสี่ยงเพื่อที่จะเอาสองออน
อืม ครับ อ่าก็คือพูดง่ายคือว่าอยากอยากจะตีตัดก็คือสามารถตีข้ามต้นไม้ต้นนั้นไป
ประมาณนั้นค่ะ ใช่ค่ะ
ครับโอเคนี่เป็น challenge ของรายการนะถ้าเกิดว่าน้องเบนตีสอง on หลุมนี้นะเดี๋ยวผมคารวะกลางรายการเลยนะคุกเข่าคารวะเลยว่าสุดยอดเพราะว่าหลุมนี้มันมีลมมาด้วยมันทำให้เริ่มยากขึ้นท่านผู้ชมและที่สำคัญคือ
<chuckles> ได้ค่ะ ใช่ลมแรงค่ะ
ถ้าเจ้าสอง on คือผิดพลาดยากแล้ว งั้นเดี๋ยวไปดูกันนะครับว่าน้องเบนช็อตแรกเสิร์ฟเนี่ยจะทำเป็นได้อย่างที่ต้องการไหมทำสอง on ต่อได้ไหมนะครับเชิญครับ โอ้โหน้องเบนตีเข้ามา จากที่เรา plan ว่าจะเบียดเบียดแล้วข้ามมาอีกหน่อยนึงปรากฏว่า ลมแรง
ค่ะติดเฟดนิดหนึ่ง
นะครับก็เรียกได้ว่า ข้ามต้นไม้มาจริงแต่ว่ามาเจออีกต้นหนึ่งด้วย
ใช่
นะด้วยความที่น้องเบนกับผมก็ต่างไม่เคยมาทั้งคู่แต่อย่างไรก็ตามตาม
ใช่ค่ะ
plan เราที่เราคุยกันไว้ challenge เรา ถ้าสอง on ได้ จะผมจะขอเข้ามาต่อหน้าเลย <laughs> คุกเข่าเลยที่จะถามว่าถ้าตอนนี้คิดอะไรครับในเมื่อตอนนี้ลูกมาอยู่มุมนี้แล้วแล้วก็มีต้นไม้บังอยู่ระยะเหลืออยู่เท่าไหร่ครับเมื่อกี้ส่องดู
เกือบเกือบสองร้อยค่ะร้อยเก้าสิบกว่า
เกือบเกือบสองร้อยโอเคทางนี้ตอนนี้น้องเบนจะเล่นยังไงครับ
มีสอง option ค่ะก็คือตีข้ามต้นไม้ไปวางหน้าหน้ากรีนนะคะแล้วก็ขึ้นช็อตสาม
ครับ โอเค ครับ
กับตีไม้สาม อ่า low แล้วก็คัดคัดหน่อยเพื่อที่ จะ
Low fade อืม
ใช่ค่ะเพื่อที่จะวิ่งไปให้ไกลที่สุดเท่าที่จะทำได้
อือหื
อันนี้ก็คืออันนี้เป็นสอง
นี่ถ้า on ลูกนี้นี่
option แต่ลูก option สองนี่จะโหดมาก
อ่าใช่เพราะว่า คือถ้าท่านต้องเบียดแล้วก็แบบมุดด้วยนะ
ใช่ค่ะ
มันตียากนิดนึงถ้างี้อ่ะตอนนี้ให้ตัดสินใจว่าจะเอายังไงคิดว่ายังไงดี
ใช่ค่ะ ก็พี่ บอกว่าถ้าหนูสอง on พี่จะคารวะใช่ไหมหนูก็ไปเลยค่ะไม้สามค่ะลองดูไม่มีปัญหา
โอเค โอเค ต้องอย่างนี้ดิอามาถือเหล็กให้ครับ เดี๋ยวยืนเป็นกำลังใจให้นะครับ
ได้ค่ะ
ท่านผู้ชมครับน้องเบนก็ตีช็อตสองมาเรียบร้อยแล้วนะครับระยะ pin high เลยนะครับแต่ว่าด้วยความที่เราสร้าง challenge ไว้ไงถ้าสอง on แล้วผมจะยอมเข่าเปียกนะคารวะให้เลยปรากฏว่าเนี่ยท่านผู้ชมจากการที่ผมบีบน้องไว้อย่างนี้ challenge อย่างนี้เห็นไหมเราได้ช็อตที่อยากให้ได้เลยคือดึงซ้ายมานะฮะคือน้องตีเนี่ยอยากจะ cut แต่มันไม่ค่อย cut เนาะ
ใช่ค่ะก็เลยมาอยู่ซ้ายกรีน
เพราะด้วยความที่มันอยู่บน rough ด้วยนะครับก็แต่ pin ระยะเนี่ยถือว่าใกล้เคียงเลยแล้วตอนนี้ครับไม่เป็นไรเราไม่ได้คุกเข่าแล้วแต่ว่าตอนนี้ เราให้น้องมาเผชิญกับช็อตที่ยาก
ยากมาก
ซึ่งอะไร ท่านผู้ชมต้องตีข้ามทรายและระยะธงเนี่ยเห็นไหมฮะจากระยะขอบทรายไปเนี่ยไม่ไกลเลยอยู่ประมาณนั้นสิบ สิบกว่าหลาเท่านั้นเอง
ใช่
เราจะมาดูว่าตอนนี้วิธีคิดตอนนี้ทำยังไงบ้างครับถ้าเจอช็อตแบบนี้
ก็คือเอาให้ข้ามทรายให้ได้ก่อนค่ะ
อืม
แล้วก็ไปพัตเอาพาร์ก็พอ
โอเค
หลุมนี้
เราจะเริ่ม play safe ขึ้นแล้วเพราะว่าเราเราผิดพลาดขึ้นมานิดนึง
ใช่ค่ะ ค่ะลายก็ไม่ดีด้วยค่ะ
โอ้โอ้โหนี่ท่านผู้ชมดูนะจาก rough ค่อนข้างจะ
จม
full เลยทีเดียวนะครับเพราะฉะนั้นลูกนี้ แนวคิดของโปรก็คือข้ามไปก่อนนะครับแล้วพัตเอาพาร์พอเพราะว่าการข้ามไปก็คือสาม on เหมือนกันในพาร์ห้านะก็ถือว่าไม่ได้เสียหายอะไร
ใช่ค่ะ
นะครับอ่ะงั้นเดี๋ยวเชิญน้องเบนเลยครับ
ได้ค่ะ
อืมสวยงามมาก โอ้โห ตบมือสิครับรออะไรท่านผู้ชมครับลูกนี้ตีตกไปนะครับเรียกได้ว่าตกข้างธงเลยครับท่านผู้ชมอันแรกกะจะคิดว่าแค่เอาข้ามพอใช่ไหมแต่ลูกนี้โอ้โหท่านผู้ชมครับเข้าไปผมว่าอันนี้มันมันได้ลุ้นเบอร์ดี้เลยแทบจะ
ใช่ค่ะ
tap in เลยนะครับเดี๋ยวไปดูบนกรีนนะครับว่าลูกใกล้แค่ไหนครับผมโอ้ท่านผู้ชมครับช็อตที่ขึ้นมาเมื่อกี้นะครับที่บอกว่าอยู่ทาง rough ทางซ้ายนะครับตีเข้ามาอย่างที่โปรเบนซ์บอกว่าตั้งใจแค่ว่าข้ามทรายไปก่อนเพราะจริงๆว่าระยะจุดตก ในการที่จะเข้ามาใกล้ธงมันเหลือไม่เยอะครับประมาณประมาณสิบหลาเท่านั้นเองนะครับแต่ว่า ตีเข้ามานี่ตกข้างธงเลยนะครับแล้วก็เช็คเลยเรียกได้อยู่ระยะนี้ประมาณสามฟุตเท่านั้นเอง
ใช่ค่ะ
จะถามว่าในการยิงเบอร์ดี้ระยะเนี้ย ในระดับโปรเนี่ยบางทีคนก็บอกอุ้ยแค่นี้เองไม่ต้องคิดอะไรมากหลับตาพัตก็ยังลงใช่ไหมเดี๋ยววันนี้จะลองหลับตาพัตดู
หลับตาพัดเลยเหรอคะ
<laughs> ไม่ใช่นะฮะวันนี้จะให้โปรเบนซ์ ถามความรู้สึกโปรเบนซ์ว่าอย่างระยะเงี้ยเวลาเราแข่งจริงๆเนี่ยระยะเหลือแค่เนี้ยต้องคิดอะไรเยอะไหมหรือว่าต้อง routine เหมือนปกติเลย
หนูทำ routine เหมือนปกติเลยค่ะ
เหมือนกับพัตไกลเลย
ใช่ค่ะ เพราะว่ามันก็บีบหัวใจนิดนึงเหมือนกัน
โอเค
<chuckles> ถึงจะเป็นระยะนี้
อืม แล้วคือระยะเงี้ยผมถามนี่เราจะพัตให้ชาร์จหลุมเลยน้ำหนักเลยหลุมแน่ๆคือพัตยิงไปเลยหรือว่า
ใช่ค่ะ
เราจะพัตให้แบบเลี้ยงเลี้ยงลาย
อ่า ส่วนใหญ่จะยิงค่ะ ยิงเลย
ยิงเลยเพราะมันใกล้มาก
ใกล้แล้วค่ะ
อืมโอเคท่านผู้ชมครับอันนี้ก็เป็นวิธีคิดของโปรเบนนะครับซึ่งในระยะแบบนี้ หลังจากที่แก้ปัญหามาแล้วมาเจอระยะแค่นี้วิธีการคิดคือเป็นแบบนี้เพราะฉะนั้น routine เป็นเรื่องสำคัญนะครับถ้าท่านผู้ชมที่มีปัญหาเรื่องพัตบางทีพัตลงใกล้ๆเนี่ย ไม่มีปัญหา มีปัญหาประจำเนี่ยบางครั้งอาจจะเกิดที่ routine เพราะเราไปข้ามขั้นตอน เพราะเราคิดมันใกล้นะครับ อ่ะงั้นเดี๋ยวเชิญโปรเบนซ์เลยครับ เยี่ยมมากครับ นะท่านผู้ชมครับเห็นไหมครับ บางครั้งเนี่ย ถึงจะ challenge ในเรื่องของการตีให้ได้สอง on แล้วเราจะทำให้บีบไปแต่ถึงเวลาการแก้ช็อตสามนะครับ เข้ามาใกล้ ก็เป็นการทำเบอร์ดี้ได้เหมือนกันนะครับ เพราะอย่างการตีสอง on แน่นอนจะเข้ามาใกล้เนี่ยค่อนข้างยากนะอย่างไรก็ตามเมื่อพลาดไปแล้ว เปลี่ยนแผนการเล่นใหม่
ใช่ค่ะ
ก็ทำได้เหมือนกันนะครับ อย่างโปรเบนซ์วันนี้นะครับยังไงต้องขอบคุณมากนะครับ ที่เรียกได้ว่ามาให้ ข้อมูลนะครับในการที่จะเล่นสนามกอล์ฟอย่างนี้game management game plan เป็นเรื่องสำคัญมาก ท่านนักกอล์ฟที่บ้านนะครับ ดูแล้วสามารถนำไปประยุกต์ใช้ได้นะครับโอ้อยากทราบอีกอีกเรื่องหนึ่งเลย วงสวิงดีแบบนี้ เรียนที่ไหนมาครับตอนนี้วงสวยมากเลย
ค่ะ ก็จะมีพี่ชายเป็นโปรสอนนะคะเขาก็คอยดูให้
อ๋อ ครับ
ใช่ค่ะ
โรงเรียนที่ไหนครับ
โรงเรียนอยู่ที่สุขุมวิท สี่สิบสอง ค่ะ
ครับ
เป็นโปรบอสกอล์ฟค่ะ
โปรบอสกอล์ฟขอชื่อนี้เลย
ชื่อนี้เลยค่ะโปรบอสกอล์ฟก็ติดตามได้ทาง
โปรบอสกอล์ฟ
ไอ จี ค่ะโปรบอสกอล์ฟ
ครับเป็นชื่อชื่อนี้เลยใช่ไหมโปรบอสกอล์ฟนะครับสำหรับท่านผู้ชมนะครับที่อยากได้วงสวิงแบบนี้นะปรากฏเป็นพี่ชายของโปรเบนซ์เองชื่อโปรบอสนะครับยังไงก็ฝากติดตามนะครับไม่ว่าจะเป็น
ใช่ค่ะ
ไอ จี หรือเพจนะครับลองติดตามแล้วก็สนใจไปเรียนก็ลองดูนะครับครับอย่าลืมนะครับติดตามโปรเบนซ์นะครับแล้วก็โปรบอสนะครับซึ่งเป็น Academy นะครับวันนี้ต้องขอบคุณโปรเบนซ์มากนะครับที่เสียสละเวลามา play lesson กับเราในวันนี้ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ
ท่านผู้ชมก็อย่าลืมนำเทคนิคดีๆจากโปรเบนซ์ไปปรับใช้กันนะครับ แล้วก่อนจากกันไปครับ ต้องขอขอบคุณสนามเลควูดคันทรีคลับ และขอบคุณสนามนะครับที่มอบเครื่องดื่ม พี แปดสิบ ลองก้า ผลิตภัณฑ์สมุนไพรสกัดจากลำไยแบบอัดก๊าซนะครับมาให้ลองชิมกันด้วย และนี่คือทั้งหมดของช่วง Play Off ในสัปดาห์นี้ครับ